นายสุริยาล่าอยู่อายุ สี่สิบเจ็ด ปี บิดาของผู้เสียหาย คือนายศรัญญู ล่าอยู่ ชาวบ้านหมู่สี่ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ให้การว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา ลูกชายได้ขับรถจักรยานยนต์ไปซื้อของ ตนเองไม่ได้สนใจอะไร พอตื่นมาวันรุ่งขึ้น ยังไม่ทันเห็นรถ แต่ก็ไม่คิดว่ารถจะหาย เพราะที่บ้านใช้รถกันหลายคน ทั้งตนเอง ภรรยา ลูกและครอบครัว มารู้อีกทีก็เมื่อเช้าของอีกวัน กล่าวคือเจอแต่กุญแจรถจักรยานยนต์อยู่ในบ้าน แต่รถนั้นไม่อยู่ เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู หลังเปิดกล้องวงจรปิดพบว่ามีคนร้ายแอบเข้ามาลักรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน ทะเบียน หนึ่งกข หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า จังหวัดตราด ซึ่งจอดรถไว้เป็นประจำที่หน้าบ้าน นายสุริยาเล่าว่ารถจักรยานยนต์คันดังกล่าว ผ่อนอีกเพียงหกเดือนก็จะหมดแล้ว แถวนี้ไม่เคยมีรถหายมากว่าสองปี มีก็แต่พื้นที่อื่น ไม่คิดว่าแถวนี้จะมีโจรมาขโมย และตนทำประมงต้องออกทะเล จึงเป็นห่วงลูกและภรรยา ในตอนที่ไม่อยู่ จึงปรึกษาเพื่อนก่อนแนะนำให้ประสานกับนายธนธัส ขุนนุชหรือรองเอส อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ให้ช่วยประสานเรื่องนี้ให้ ด้านนายธนธัส ขุนนุชผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามได้กล่าวว่าตนได้รับแจ้งผ่านทีมงานผู้ช่วยหาเสียงว่ามีชาวบ้านในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากการโดนโจรกรรมรถจักรยานยนต์และต้องการความช่วยเหลือจากรองเอสเพื่อช่วยประสานงานกับตำรวจในพื้นที่ให้เร่งติดตามนำจับคนร้าย ซึ่งผู้เป็นพ่อต้องออกทะเลและผู้เสียหายเป็นเด็กต้องไปโรงเรียน จึงเป็นห่วงเรื่องคดีและความปลอดภัยของครอบครัว จากนั้นตนจึงได้พาแม่ของผู้เสียหายไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมประสานขอความช่วยเหลือไปยังพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด หลังจากการประสานงานท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอกสยามอินสุวรรณโนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสมุทรสงครามให้เรียกประชุมทีมสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามทีมสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดและทีมสืบจังหวัดสมุทรสงครามโดยมีพันตำรวจโทอเนกขจีจิตสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามเป็นหัวหน้าชุดเพื่อเร่งดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดสืบหาคนร้ายคดีลักรถจักรยานยนต์และยังได้มีการประสานความร่วมมือกับทุกสถานีตำรวจในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามราชบุรีจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเร่งรวบรวมหลักฐานและเส้นทางหลบหนีของคนร้ายซึ่งคาดว่าจะได้ตัวคนร้ายในเร็ววันนี้ ไปฟังเสียงนายธนธัส ขุนนุช และพันตำรวจเอกสยามอินทุวันโนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสมุทรสงคราม
เราได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับเรื่องเคสรถหายเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับคือเมื่อวานนะครับช่วงเวลาบ่ายๆนะครับช่วงเวลาบ่ายๆที่ มีน้องในทีมงานเนี่ยมาแจ้งว่ามี มีผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาร้องเรียนว่าเขาอ่ะ จอดรถไว้หน้าบ้านแล้วรถเขาหาย แล้วมันเป็นมันเป็นทรัพย์สินทรัพย์สินที่ที่แบบมีคุณค่ากับเขาอ่ะเขาก็เลยคิดอะไรไม่ออกแต่เขาก็มาได้ได้มาแจ้งความแล้วแต่ด้วยความที่แบบประชาชนเนาะแจ้งความมันเป็น step แรกที่เขาไปแจ้งความแต่ทีเนี้ยพอเหมือนกับเขาเขาไม่เห็นไม่เห็นอะไรขยับอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้ไงว่าระบบกฎหมายหรือว่า process ของกฎหมายเป็นยังไงบ้างเขาก็จะหาคนที่ใกล้ตัวเขาที่เขาสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือเขาได้และให้เขาสบายใจได้เขาก็นึกใครไม่ออกเขาก็นึกถึงผม เขารู้ว่าผมอะคอยช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วครับเขาก็เลยประสานเหมือนกับให้ช่วยเขาได้ไหมเคสนี้เขาเดือดร้อนจริงๆรถหาย ผมก็เลยทีมงานเราก็บอกโอเคเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปแล้วก็ทีมงานเราก็ได้ติดต่อกลับไปว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปหานะไปสอบถามว่าเรื่องราวเป็นไงเมื่อเช้านะครับวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเมื่อเช้าเราก็ได้เข้าไปหาเขานะครับแล้วก็ไปทราบรายละเอียดมาเสร็จแล้วก็เราก็ได้ดำเนินการให้เขาแล้วก็สิ่งแรกเลยที่เราให้คือเราให้กำลังใจเขาก่อนและสร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับเขาได้ว่า เราจะร่วมงานกับตำรวจประสานงานกับตำรวจแล้วก็เร่งดำเนินการตามตัวคนร้ายมาให้เร็วที่สุดเราก็เลยรีบมากันที่โรงพักเลยก็ได้รับการประสานที่ดีจากท่านผู้กำกับทางท่านผู้บัญชาการทางผู้การนะครับก็เรียกประชุมหน่วยงานกันมาเรียกประชุมข้าราชการตำรวจเราไปดูการทำงานของตำรวจนะครับเราก็ต้องให้ความเชื่อมั่นเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่าเขาสามารถที่จะ กำจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนได้นะครับเรามีความมั่นใจตรงนั้น
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยก็ได้ สั่งการมาที่ผมโดยตรงนะครับว่าให้เร่งรัดทำการสืบสวนสถานที่เกิดเหตุนะครับจน และตลอดจนเส้นทางหลบหนีของคนร้ายให้ได้นะครับหากเส้นทางของคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปที่ทางใดเนี่ยก็ให้ประสานพื้นที่ที่รับผิดชอบเนี่ย ประสานข้อมูลกับฝ่ายสืบสวนนะครับดำเนินการเร่งรัด ไล่กล้องแล้วก็ทำ ก็ได้ประสานกับพื้นที่ข้างเคียงนะครับเราได้ไล่ติดตามกล้องวงจรปิดไปเนี่ย ไปจนถึงเขตตอนนี้ก็ถึงเขตบางโทรัฐแล้วนะครับก็ได้ประสานกับผู้กับสภ.บางโทรัฐนะครับ แล้วก็กำลังจากสืบสวนทั้งจังหวัดเราแล้วก็จังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับตามคำสั่งของผู้บัญชาครับ ซึ่ง ความ ข้อมูลก็คืบหน้าไปมากนะครับก็เข้าน่าจะเข้าเข้าใกล้ถึงคนร้ายแล้วนะครับก็ จะพยายามเร่งรัด ไล่กล้องโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อความอุ่นใจของพี่น้องประชาชนครับ